วันนี้นะครับ ผมจะมาทำเว็บไซต์ อีกตัวหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็คือ Blogger นั่นเองนะครับ Blogger ครับเป็นเว็บไซต์ฟรีตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำได้ในมือถือได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก็ให้ไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่า blogger เลยนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ ก็ได้นะฮะหรือว่าจะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้เหมือนกัน โอเค กดค้นหาเลยครับ สัญลักษณ์ของ blogger ก็คือตัว B ตัวนี้นะฮะ เราก็เลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ ลองไล่หานะครับ อ่าตรงนี้แหละครับ ลิงก์ตัวนี้ใช่เลยนะครับ กดเข้าไปเลย ครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าท่านยังไม่มียังไม่เคยลงชื่อเข้าใช้ก็ จะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ลงด้วย Gmail นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยลงชื่อไปแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยสร้าง blogger เลยนะครับ กดปุ่มนี้เลยครับ เมื่อลงทะเบียนเข้าแล้วนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ลงทะเบียนด้วย Gmail เมื่อกดเข้ามาแล้วตรงปุ่มซ้ายมือนะครับ กดได้เลยนะครับนี่ฮะ จะเจอคำว่าสร้างบล็อก อันนี้คือยังไม่เคยมีบล็อกเลยนะครับ ยังไม่เคยสร้างเลย อันนี้คือ Gmail นี่คือสร้าง blogger นี่เป็นครั้งแรกครับ กดคำว่าสร้างบล็อกเลยครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่อ blogger ของเราฮะเป็นชื่อภาษาไทยก็ได้นะ เป็นชื่อสินค้าของเราเป็นชื่อเว็บนั่นแหละครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วให้กดถัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ กดถัดไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ ที่อยู่ของ blogger ของเรานะครับ เอ่อเป็นภาษาอังกฤษครับเป็นลิงก์นะครับ ส่วนใหญ่จะเขาจะใช้ตัวพิมพ์เล็กนะครับ ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ต้องหาคำใหม่นะครับ รู้สึกว่าคำนี้จะมี คนใช้แล้วนะครับ เราก็ต้อง พิมพ์คำใหม่เข้าไปนะครับ อาจจะเตรียมไว้หลายๆชื่อนะ เราพิมพ์ที่อยู่เข้าไปนะครับ สังเกตว่ามันขึ้นตัวคำว่าบันทึกตรงนี้ได้นะครับ ตอนแรกมันเป็นสีเทาๆนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงแล้ว เราสามารถกดบันทึกเข้าไปได้เลย นะครับกำลังประมวลผลนะครับ ปรากฏว่าผ่านนะครับ โอเค เราได้ที่อยู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ กดออกไปก่อนนะครับ ให้เราแตะปุ่มซ้ายมือตรงนี้นะครับ อันนี้คือ เเมนูต่างๆนะครับ ที่เราจะมาตั้งค่าต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มสร้างโพสต์กันเลยนะครับ blogger เนี่ยมันจะมีคุณลักษณะคือเรา สามารถโพสต์ได้เหมือน Facebook เลยนะครับ โพสต์ได้เรามีเนื้อหาอะไรก็โพสต์ได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเมนูตรงนึงคือ เป็นหน้าเว็บนะครับเนี่ย หน้าเว็บก็คือเป็นเหมือนกับว่า เป็นเมนูต่างๆนะครับ ส่วนโพสต์เนี่ยก็คือโพสต์โพสต์ เป็นบล็อกเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ ไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผม จะโพสต์ก่อนนะครับ เพราะว่าใน blogger เนี่ยมันจะเป็นหน้าแรกนะครับ คือในโพสต์เนี่ยมันคือหน้าแรกของ blogger นะฮะ สามารถ บวกปุ่มโพสต์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าบวก ด้านล่างสีแดงนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมบวกตรงนี้เลยนะครับ โพสต์ใหม่นะครับ พอแตะเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อโพสต์ก่อนนะครับ ผมเตรียมชื่อไว้แล้วนะครับ ก็บล็อกนี้เป็นบล็อกยาสีฟัน ก็ชื่อก็ต้องเป็นยาสีฟันนะครับ เมื่อกี้ผมคัดลอกมายาวมากเลยนะครับ <coughs> ผมจะวางตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือข้อมูลที่เราเตรียมวางมาเราสามารถคัดลอกวางได้เลยนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ <coughs> ให้เราตั้งชื่อก่อนนะครับ โอเคนี่ชื่อผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ มาใส่เนื้อหาตรงนี้ครับด้านล่างนี้นะครับ บริเวณนี้ ซึ่งผมก็ได้คัดลอกแล้วก็มาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหานะครับ โอเคนะฮะนี่คือเนื้อหาของเว็บไซต์ที่เป็นโพสต์นะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มขนาดนิดนึงนะครับ จะกดคัดลอกแล้วก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มขนาดของ ตัวฟอนต์นะครับ ขนาดตัวฟอนต์ก็คือตัว T ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ผมจะใส่ตัวใหญ่สุดเลยนะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วผมจะเผยแพร่ก่อนเลยครับ กดเผยแพร่ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยมาแก้ไขเพิ่มเติมทีหลังเอานะฮะ โอเคนะครับ ทดสอบดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ กดปุ่มสามขีดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขยับไปด้านล่าง จะเจอคำว่าดูบล็อกเลยนะครับ กดคำว่าดูบล็อก นี่ฮะเว็บไซต์เราหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทันได้ เลือก template อะไรเลยนะครับ เราเอา template ที่ทาง blogger เขาตั้งค่ามาให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเคมาดูต่อเลยนะครับ มามาแก้ไขโพสต์ตรงนี้ต่อนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขโพสต์นี้เราก็กดเข้าไปที่โพสต์นี้เลยครับ ทีนี้ผมจะแทรกรูปภาพเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมจะแทรกรูปในระหว่างบริเวณนี้นะครับ ผมต้องเอาตัว cursor ตัวกระพริบเนี่ยให้มันกระพริบอยู่หลัง หลังตัวอักษรตัวสุดท้ายของบรรทัดนั้นเลยนะครับ โอเคนะแล้วก็กดเลือกว่าอะไรจะเข้ามานะฮะเราจะกดเลือกเอาภาพเข้ามา อย่าลืมนะครับ cursor ต้องอยู่ หลังตัวบรรทัดสุดหลังตัวอักษรตัวสุดท้ายที่เราจะวางภาพนั้นลงไปนะครับ แล้วก็ กดที่ภาพนะครับเพื่อเราจะได้อัปโหลดภาพเข้ามา กดเลือกไฟล์ครับ ให้กดเลือกเอกสารนะครับ รูปภาพเราก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับกดเข้าไปเลย กดไปแล้วก็ไปหาอัลบั้ม รูปภาพที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับนี่เจอแล้วครับ ผมจะเอาภาพไหนฮะอยากได้ภาพไหนกดภาพนั้นเลยครับกดเข้าไป กด ภาพก็จะมาอยู่ในนี้แล้วครับ พอภาพเข้าไปอยู่ในระบบ ของ blogger แล้วให้กดที่ภาพทีนึงครับกดปึ๊บเข้าไปแล้วก็กดเลือกครับ โอเคเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ ซึ่งรูปภาพเราสามารถขยายให้มัน ใหญ่หรือเล็กได้ฮะด้วยเครื่องมือตัวนี้ฮะสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หรือรูปภาพจะให้อยู่ซ้าย แตะ หรือว่าอยู่ขวานะครับ หรือว่าอยู่ตรงกลางก็แตะได้ครับแตะที่รูปภาพจะมีเครื่องมือเกิดขึ้นนะครับ แตะที่รูปภาพจะมีเครื่องมือเกิดขึ้นนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือขยายขนาด เล็ก นะครับหรือว่า ใหญ่นะครับ หรือว่าอะไรอีกครับแตะเข้าไปนะครับ ต้นฉบับ ก็ได้ โอเคนะครับผมเอา เป็นแบบใหญ่ดูก่อนนะครับไม่รู้หน้าตาจะมายังไงนะครับตอนที่เผยแพร่ออกไปแล้วนะ ลองกดเผยแพร่ดูก่อนเลยครับ โอเคกดเผยแพร่แล้วลองย้อนกลับไปดูครับ ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ครับ ดูบล็อกครับ โอเคนี่คือเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่เราเปิดดูเนี่ยมันยังไม่ใช่เนื้อหา ของเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับถ้าอยากอ่านเว็บไซต์ทั้งหมดต้องกดคลิกเข้าไปที่ ที่ลิงก์ตรงนี้ฮะคำว่าตรงนี้ฮะ ตรงยาสีฟันยูมิโคเฮิร์บมากดเข้าไป โอเคถูกแล้วครับถึงจะเป็นเนื้อหาเว็บไซต์ทั้งหมด นี่ครับ เราสามารถแทรกรูป ไว้ตามช่องนี้ได้ครับตามนี้ได้เลยนะฮะโอเค สวยงามเลยใช่ไหมครับ อ่าโอเคย้อนกลับไปที่ เว็บไซต์เลยที่เราจะแก้ไขเลยนะครับ โอเคมาหน้านี้แล้วแตะตรงพื้นว่างตรงนี้นะครับแตะไปที่โพสต์เหมือนเดิม เราจะแทรกรูปเข้าไปนะครับตามช่อง ของตัว อักษรนะครับ โอเคนะครับ จะแทรกรูปช่วงไหนให้แตะ ให้มันกระพริบอยู่หลังตัวอักษรนั้นนะครับ สังเกตผมจะเอาไว้ในช่องนี้ผมแตะที่หลังเลขแปด แล้วเราก็เครื่องมือตัวนี้ขยับได้ครับ ขยับได้ครับ ขยับซ้ายขวาได้นะฮะ เราจะแตะเลือกเราจะแตะรูปภาพแตะเข้าไปนะครับแล้วอัปโหลดครับ แตะคำว่าเลือกไฟล์นะครับแล้วก็เลือกเอกสาร แล้วก็ไล่หาภาพที่เราเก็บไว้นะครับน่าจะอยู่ที่อัลบั้ม เราอยากได้รูปไหนให้เลือกรูปนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ให้กดที่รูปภาพอีกทีแล้วก็เลือกลงเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เมื่อตะกี้เราเอาขนาดปานกลางนะครับโอเค กดเผยแพร่อีกทีหนึ่งนะครับ ย้อนไปดู ว่าเว็บไซต์หน้าตายังไงอีกทีหนึ่งนะครับ แตะขึ้นมาดูนะครับ นี่ฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เริ่มจะสวยงามแล้วนะเว็บไซต์จาก blogger โอเคครับย้อนกลับไปอีกทีนึงนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะ เพิ่มหน้าเว็บเมื่อกี้เป็นโพสต์นะครับ หน้าเว็บคืออะไรครับหน้าเว็บให้กดตรงนี้ครับ มันจะเป็นเมนูครับ ไม่มีหน้าเว็บใช่ไหมแล้วก็ บวกหน้าเว็บนะครับตอนนี้เราอยู่ในเมนูหน้าเว็บครับ เราย้อนไปดูอีกทีนะครับย้อนไปดูอีกทีนึงนะขออนุญาตนะครับ เนี่ยเราเลื่อนตรงนี้ขวา เมนูด้านซ้ายมือเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วไปเจอคำว่าหน้าเว็บแตะเข้าไปนะครับ พอแตะไปแล้วนะครับให้เราบวกตรงนี้ฮะ เท่ากับเราเพิ่มหน้าเว็บนะครับ มันคนละตัวกับโพสต์นะครับ โอเคนะผมจะใส่อะไรดีนะครับเอายาสีฟันเหมือนเดิมดีกว่าเนาะเพราะว่าเว็บนี้ยาสีฟันนะครับ คือเราสามารถสร้างหนึ่งเว็บต่อหนึ่งสินค้าได้เลยนะครับ หน้าเว็บนี้อาจจะเป็นเนื้อหาหลัก เนื้อหาหลักของเว็บไซต์นะครับ ส่วนโพสต์เนี่ยอาจจะเป็น เป็นเกี่ยวกับว่า วิธีการใช้หรือว่าประโยชน์หรือว่าเป็นโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะเราก็โพสต์ไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการดูแล เหงือกและฟันอะไรนี้เรามีเนื้อหาอะไรก็ใส่ไปในโพสต์นะครับ ส่วนเมนูหลักที่เป็น ที่เป็นหน้าเว็บเนี่ยเราอาจจะมีแค่สามเมนูก็ได้ครับอย่างเช่นเมนูหลัก กับเมนูติดต่อเราอะไรอย่างนี้นะครับ สองสามเมนูก็ได้นะครับ โอเคนะครับเราได้ชื่อแล้วนะครับ เราก็ไปเอาเนื้อหามานะครับวันนี้ผมไม่ได้เตรียมเนื้อหามาเผื่อนะ ขออนุญาตใช้เนื้อหาเดียวกันแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาปรับแก้ที่หลังเอานะครับ ผมจะเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่า คนเวลาคนอ่านจะได้ดูสบายตาขึ้นนะครับ แตะเลือกทั้งหมดแล้วก็แตะที่ตัว ทีนะฮะ แล้วก็เอาเป็นขนาดใหญ่นะครับ อ่าโอเคแล้วก็โพสต์เหมือนเดิมนะครับเผยแพร่เลยครับยืนยันครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือสลับหน้าเว็บนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บนะครับเมื่อเราทำการเผยแพร่เสร็จนะครับมันยังไม่สามารถ ที่จะเห็นในเมนูในเว็บไซต์ได้นะครับ ลองสังเกตดูนะลองไปดูหน้าบล็อกอีกทีหนึ่ง มันยังไม่มีนะครับที่เราทำเมื่อกี้นะฮะมันไม่มีเมนูที่ว่าเมื่อกี้อันนี้คือ อันนี้คือโพสต์นะครับ โพสต์ที่เราโพสต์ครั้งแรก นะครับส่วน ตัวเมนูที่เป็นหน้าเว็บเนี่ยเราจะต้อง เข้าไปที่ เมนูการออกแบบนะครับแตะที่ตรงนี้ครับสามขีด แล้วก็ไปที่การออกแบบครับ อ่านะฮะแล้วก็ พอแตะที่การออกแบบมาให้เพื่อนๆไล่ไปที่คำว่า สไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เจอคำว่าเพิ่มแกดเจิตนะครับ เพิ่มแกดเจิตตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเสร็จนะครับ ให้เลือกคำว่าหน้าเว็บนะครับลองไล่หาแกดเจิตที่เป็นหน้าเว็บนะครับ ไล่ไปเลยครับ นี่เจอแล้วครับคำนี้เองนะฮะคลิกเข้าไปเลย ปึ๊กเข้าไป พอกดเสร็จแล้วครับ ให้เรากด ให้เรากดเห็นไหมฮะ เมื่อกี้นะครับที่เราทำเว็บขึ้นมาเนี่ย มันจะมีคำว่าหน้าแรกนะครับหน้าแรกคือโพสต์นะครับ ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมยาสีฟันแก้ปวดฟันตัวนี้มันคือหน้าเว็บนะครับให้เราคลิกหน้าเว็บปึ๊กเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มเข้าไปในระบบเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้ฮะมัน มันจะยังไม่เข้านะฮะ เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับมันจะมีคำว่าบันทึกอีกตัวหนึ่งตัวด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับกดบันทึกอีกรอบหนึ่ง กำลังบันทึกแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเราไปดู ต่อว่าหน้า blogger ของเราเป็นยังไงโอเค อ่ะตรงนี้คือโพสต์นะครับที่เราเห็นที่มีรูปเด็กแปรงฟันนะครับ ส่วนหน้าเว็บอยู่ตรงนี้ครับเมนูด้านขวาด้านซ้ายมือนะครับคลิกเข้าไป อ่าเจอแล้วครับเห็นไหมยาสีฟันแก้ปวดฟันนี่คือเมนูครับ คลิกเข้าไป อ่าสังเกตว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เพิ่มรูปเลยใช่ไหมฮะนี่ฮะคือหน้าเว็บ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มหน้าเว็บอีกหน้าหนึ่งนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ กดย้อนไปนะครับ ก็เลื่อนไปที่คำว่าหน้าเว็บครับคลิกไปเลย แล้วก็บวกหน้าเว็บครับ ผมจะใส่เมนูว่าติดต่อเรานะครับ โอเคนะครับใส่เมนูเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์เนื้อหาขึ้นมานิดนึงนะครับ จะใส่คำว่าโทรก็ได้ ลองดูนะครับเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังนะครับ ลองโพสต์ไปเลยครับ เดี๋ยวใส่ภาพสักหนึ่งภาพนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจน เลือกภาพมาก่อน เอาลองภาพนี้ก่อนนะครับลองดูนะฮะ เลือกภาพแล้วแตะเลือกที่ภาพอีกทีนึงกด เลือกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับลองเซฟดูนะครับ ยืนยันครับผม อ่ะมาดูต่อเลยนะครับ เมื่อเรา สร้างหน้าเว็บหน้าที่สองมานะครับ ลองดูนะให้เราไปที่เมนูการ การออกแบบครับ เราก็ไปที่ Gadget ที่เกี่ยวกับว่าหน้าเว็บเมื่อกี้เราไปที่หน้าเว็บนะฮะเราไล่ไปที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปก็ขยายรูนะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่าติดต่อเราเกิดขึ้นนะครับ ติ๊กนะครับ แล้วก็บันทึก บันทึกแล้วนะครับ กดดูบล็อกได้ครับ กดเข้าไปดูบล็อก ลองแตะที่เมนูด้านซ้ายมือด้านบนครับ จะเจอแล้วเมนูที่สองนะครับ ยาสีฟันแก้ปวดฟันแล้วก็ติดต่อเรานะฮะ โอเคนะฮะอันนี้คือสำหรับ การสร้างหน้าเว็บกับสร้างโพสต์นะครับ ซึ่ง ตัวโพสต์เนี่ยเราสามารถโพสต์ได้ มีเนื้อหาดีๆเราก็มากดโพสต์ได้เลยนะครับ เหมือนเราโพสต์ Facebook นะฮะ สร้างโพสต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวโพสต์ตัวนี้แหละที่จะทำให้เว็บไซต์เราติด Google นะครับ อย่างเช่นเว็บนี้เป็นเว็บยาสีฟันใช่ไหมเราก็โพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับยาสีฟันบ่อยๆเยอะๆ มันก็สามารถดึงเว็บไซต์เราติด Google ได้นะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ในการสร้าง blogger นะครับ ก็เนื้อหาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีปรับตั้งค่า หรือว่าหรือว่าการเลือก template เลือก Theme นะครับทำกันในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ